สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ มีสูตรใหม่ลาวพัฒนามานำเสนอให้ท่านอีกสูตรหนึ่งครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่ง อยากจะให้ท่านดูตัวเลขก่อน ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ ผมจะให้ท่านเอาไปพิจารณาดูว่าสูตรนี้ ท่านว่ามันตัวเลขมันน่าติดตามไหม 3 งวดติดครับ ผมจะให้ท่านดูก่อน เลขที่ผมคำนวณมาเนี่ย มันจะงวดแรกเนี่ย พอเราจับออกมาแล้ว เลข 4 ตัวบน 4 ตัวล่างเนี่ย ผมจะตีเส้นแบบนี้ แล้วข้างบนเนี่ยผมจะจับเลขเด่นคือ 2 ตัวนี้ที่ไม่ได้ตีเส้น แต่เลขข้างล่างเนี่ยผมจะจับตัวเด่นก็คือ ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวที่โดนตีเส้นอยู่ตัวหนึ่ง ก็ข้างบนจะได้ 2 ตัวข้างล่างนี้จะได้ 3 ตัว อย่างงวดแรก ตั้งไว้ที่ 014 บวกกัน0บวก1ได้ 1 1บวก4ได้ 5 ก็จะได้ 15 1บวก5จะได้ 6 5บวก6ได้ 11 แล้วเราก็นับเดินหน้าไป นี่ครับ ได้ 6 7 8 9 1 2 3 4 แล้วก็ตีเส้นแบบนี้ แล้ว 2 ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวเด่นเลย และตัวข้างล่าง จาก 4 ตัวผมจะตัดออกมา 3 ตัว แล้วก็จะเป็นแบบนี้ งวดแรกนี่เลขมันจะไม่ชนกัน มันก็จะได้อยู่ประมาณ 6 ชุด งวดที่ 2 เหมือนเดิมครับ ตั้งโจทย์ไว้ 3 4 4 บวกกันลงมาก็จะได้ 7 8 7 8 ได้ 5 8 5 ได้ 3 5 เรานับเดินหน้าไปครับ ก็จะได้ 5 6 7 8 แถวล่างก็จะได้ 3 4 5 6 ถ้าเราตัดข้างบนออกก็จะได้เลข 2 ตัวคือ 6 กับ 8 นี่ครับ ตั้งไว้ 6 กับ 8 ข้างล่างก็จะได้ 3 5 6 แล้วผลออกก็คือ 63 งวดแรกนี่ เข้า 93 เข้าข้างบนแบบนี้ งวดที่ 2 63 ได้ 4 ชุด เพราะว่าเลขมันชนกัน พอเลขมันชนกันเราก็ใช้เลขที่มันชนกันครับเป็นตัวหลัก ก็ตามด้วยเลขคู่ก็คือเลขที่อยู่ข้างล่างกับอยู่ข้างบน ก็เข้าไปเลข 2 ตัวล่างแบบนี้ มันออก 63 งวดที่ 3 ก็3 6 3บวกลงมาจะได้99ก็จะได้8 9บวก8ได้17ก็จะ8ก็901 7ก็7890 2ตัวหลักก็คือข้างบนก็นิวได้9กับ1นี่ครับเอามาตั้ง ส่วนเลขข้างล่างที่เราจะจับคู่ก็มี7มี9มี0นี่ครับ งวดที่3มันชนกันที่เลข9ครับงวดแรกมันไม่ชนงวดที่2ชนงวดที่3ก็ชน ชนที่เลข9ถ้ามันชนกันเราก็เอา9เป็นตัวหลักก็ได้แต่97 99 90แล้วก็91ก็เลขก็เข้าไปที่90 2ตัวล่างอีก งวดที่ผ่านมาที่ออก54 57มาดูครับ ผมจะตั้งโจทย์ไว้ ว่าเลขมันได้54 57แบบไหน69ได้15 90ก็ได้9 59ได้14 94ได้13นี่ครับนับไป เดินหน้าไป3แต้มก็จะเป็น4 5 6 7 3ก็เป็น4 5 6ทีนี้เราก็จะตัดแบบนี้ครับ เห็นไหมครับงวดนี้เลข มา4ตัวเลย งวดที่มันออก54 57ทีนี้เราก็จะได้5กับ7เพราะว่า57มาครับงวดที่ผ่านมา แล้วก็57ตั้งแบบนี้ ข้างล่างก็จะเป็น3 5 6ฉะนั้นเลขที่มันชนกันของสูตรนี้สูตรใหม่ก็ชนกันที่เลข5เราก็จับคู่ก็จะได้อยู่ประมาณ53 55 56แล้วก็57ก็เลขก็เข้าไปที่57ตรงนี้ก็มีมาครบหมดครับ4ก็มา นี่ครับ เลขออกอะไร54 57มา4ตัว ตรงนี้ก็ได้57อยู่แล้ว นี่คือสูตรใหม่ครับ ชอบไม่ชอบก็ถ้าอยากดูสูตรนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ แล้วก็สูตรเดิมที่งวดที่ผ่านมาเข้า57ไปสูตรนั้นเดี๋ยวรอครับ ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงครับผมถึงจะลงสำหรับสูตร งวดที่มันเข้า57ที่ผ่านมา สูตรนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับ ผมว่าตัวเลขมันน่าสนใจ อันนี้ก็สูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งครับ เข้ามา1 2 3 4 4งวดติดครับ งวดที่5จะมาหรือไม่มา ก็อยู่ที่ ทุกๆท่านนะครับ คอมเมนต์มาถามมาบอกได้ครับว่าจะให้คำนวณต่อหรือว่าไม่เอาสูตรนี้หรือจะเอาสูตรเดิมที่เข้า57ไป ถ้าอยากชมสูตรนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ ผมเห็นว่าตัวเลขมันเดินดี ถ้ามันชนกันแล้วมาเลยครับ จับคู่แล้วมา นี่ครับดูตัวเลข เนี่ย แล้วก็สูตรเก่านั่นเดี๋ยวคำนวณให้ครับ เดี๋ยวรอใกล้ๆครับ ก็คลิปนี้ก็ เอาสูตรใหม่นี่ครับสูตรลาวพัฒนาสูตรใหม่ครับ มาคำนวณให้ท่านได้รับชมกันเพื่อจะได้เอาไปพิจารณาดูว่าสูตรนี้มัน ตัวเลขมันเดินมาแบบนี้ ท่านชอบไหมถ้าชอบก็ คอมเมนต์มาได้ครับบอกได้ครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ